คุณแม่ล่ะคะใกล้คลอดแล้วตื่นเต้นขนาดไหนคะ
เอาจริงๆไหมคะน่าจะไม่มีเวลาตื่นเต้นเลยตอนเนี้ย เออตอนนี้นะยังพยายามตอนนี้นะพยายาม manage เคลียร์งานทุกๆอย่างให้เสร็จสิ้นปีนี้อะไรเงี้ยนะจะได้แบบ เพราะว่านัดคลอดต้นปีหน้าใช่ไหมคะนัทก็พยายามจะตั้งใจจะพักและมกราก็ตั้งใจว่าจะจะลาคลอด
ใช่ใช่
ก็เลยตอนนี้นัทกำลังเคลียร์งานทุกสิ่งทุกอย่าง
เคลียร์งานอยู่
โอ้ยพี่เขา
แต่ยี่สิบหกนี้ก็มีแฟชั่นโชว์อีกงานหนึ่งใช่พี่แจ๊ค
อยู่นิ่งไม่ไม่ไม่อยู่
อ่ะบ่นอ่ะบ่นเมียหน่อยอ่ะบ่นเมียหน่อย
เขาอยู่นิ่งไม่เป็นหรอก
เอออ่ะ
อยู่นิ่ง
เอาจริงๆแบบ
ได้ได้
แบบแบบ คือผมว่าผมว่าถ้าเขาอยู่นิ่งอ่ะเขาจะเครียด
อ๋อดีกว่า
เขาจะเขาจะแบบเขาจะแบบ อึดอัดอ่ะผมผมผมรู้สึกว่าเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยแหละก็เป็นตัวเองไปอะไรเงี้ย
ก็มาดูแลไปเนาะ
ก็แค่ก็แค่แค่ระวังเรื่อง physical เฉยๆก็คุยกับหมอแบบอะไรที่ทำได้ก็ทำไปอะไรเงี้ยแต่ว่า คือถ้าจะให้เขานอนอยู่เฉยๆอยู่บ้านก็ impossible เป็นไปไม่ได้ผมว่า
เพราะถ้า
ผมว่าคลอดมาก็ก็แป๊บเดียวก็กลับไปทำงานอ่ะเชื่อไหม
ก็จะลุยงานเลยอืม
เพราะเท่าที่ดูนี่คุณแม่คือคล่องแคล่วว่องไวมาก
ไม่แต่ก็
active
ปัดเปรียวมาก
ไม่แต่แต่ก็พยายามดูแลตัวเอง
ใช่ใช่ ใช่
ปัดเปรียวมาก
อยู่อะ
หมอเขาบอกให้ชิลๆแต่ผมเห็นเดินเดินมาเดินมาแบบ
ไม่แต่แนทก็พยายามดูแลตัวเองค่ะ ก็คือแบบอย่างอาหารอย่างเงี้ยก็มีนักโภชนาการที่คอยให้ถ่ายรูปให้ดูทุกวัน ก็พยายามกินโปรตีนให้ครบ กินอาหารให้ตรงเวลา แล้วก็พยายามแบบ อย่างอย่างกับน้องเงี้ยแนทก็แบบให้พยายามให้ฟังเพลง เปิดบทสวดมนต์ให้ฟังทุกคืนอะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามจะแบบเพราะเรารู้ว่า energy เรามันสูงไงก็พยายามจะ
เราก็ เราเราก็ต้องคอย เรา เราก็ต้องคอยแบบเตือนเตือนแบบเออ
slow เขา down
relax หน่อยบางทีแบบเหมือนแบบ เขาเขาต้องดูแลแบบทุกเขาเป็นคนแบบ detail ใช่ไหมแบบ ดูแลทุก detail เองก็ บางทีเขาก็ไม่รู้ตัวเขาคุยโทรศัพท์เขาก็แบบมึงมึงมึงอันนี้อันนี้ได้ยังอันนั้นได้ยังติดต่อยังอันนี้เราก็ต้องคอยแบบเอ
คอยปรามเวลาเขาเครียดใช่ไหมพี่
อ relax relax
คอยปรามเวลาเขาเครียดใช่ไหม
ใช่ใช่ก็แบบ
อันนี้วางเลิกคลอดหรือว่ายังไงคะหรือเอาเลิกตามสะดวก
หรือตามคุณหมอ
ก็จริงๆ คุณหมอเขาจะอย่างเวลาเพิ่งอย่างนั้นอะเราก็เพิ่งรู้นะอย่างหมอเขาก็จะให้ timing มาว่าอ่าสมมติ ถึงกำหนดคลอดเนี่ยได้ช่วงนี้ถึงช่วงนี้อะไรเงี้ยแล้วเราก็สามารถจะเลือกวันได้ในแค่ช่วงนั้นอะไรเงี้ยแต่ของแนทอะแนทก็แบบดูไว้เกือบทุกวันเลยคือแบบเหมือนแบบให้เยอะที่สุดอะไรเงี้ย
แต่สมัยนี้มันเหมือนแบบเขาแทบจะเลือกเป็นแบบ นาทีวินาทีได้เลยนะ
อ๋อล็อกล็อกเวลาได้เลย
ใช่ของเรามีมีมีล็อกไหมคะ
เห็นเห็นว่าเขาได้ขนาดนั้นเลย
ของเรามีบ้างมีมีล็อกไหมคะซีเรียสไหมคะจะ
หรือเราซีเรียส
เราดูหมดทุกอย่างครับ
ดูเลิกคลอด
เออเลิศ
แสดงก็ประมาณนะ
ทุกทุกหมอฮะ
ทุกศาสตร์เลย
หมอทุกศาสตร์
โอ้โห
ทุกศาสตร์ประมาณ
ดูให้หมด
หมอดูเหรอ
นัดนัดขอนะขอแก้ข่าวเลยเนี่ย
ว่า
ตอนที่
ไม่มูเมียผมไม่มูไม่มู
เอา
ตอนที่
เนี่ยเนี่ยแก้ให้เลยโอ
ตอนที่เขาตอนแรกใช่ไหมที่ข่าวออกไปว่าท้องอย่างเงี้ยแล้วเขาก็พูดถึงเยอะมากแบบไปถึงว่าก็จะมีคนโทรมาถามว่าแกพี่นาดาบอกว่าครั้งเดียวติดเลยคือไหว้ที่ไหน
โอ้
อ๋อ
ค่ะแนทเยอะมากแล้วบอกว่า
เคลียร์เคลียร์ข่าว
เคลียร์ค่ะ
ใช่แนทไม่ได้บนเลยแล้วก็แล้วก็อย่างอย่างที่เรา ครั้งเดียวติดเนี่ยค่ะแนทก็ยังตกใจอยู่เหมือนกันก็คือ จริงๆนะก็ขอพรพระที่เป็นพ่อบุญธรรมที่เป็นพระแล้วท่านก็เหมือนแบบเหมือนประมาณว่ามันเป็นสิ่งใหม่ของเราเนาะท่านก็ให้น้ำมนต์มากินเป็นฤกษ์เป็นชัยเป็นชัยสินแค่นั้นก็เหมือนกับขอพรคล้ายๆขอพรแม่แล้วก็
ก็มูเนาะ
วันที่นับไปใส่ลูกค่ะแม่เขาก็อ่าเอาสร้อยทองเนี่ยมาใส่ให้เขาก็บอกว่าตอนที่ คุณแม่ท้องแนทอะ คุณยายก็มาใส่สายสิญจน์ให้แล้วว่าวันที่แบบแนทใส่ลูกอะแม่ก็เลยมาใส่สร้อยทองให้เหมือนกัน ก็เลยเป็นเหมือนกับนั่นรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่อบอุ่นใจมากกว่าไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้ไป
มูจริงจัง
ไม่ได้มูไม่ได้แบบ
บนบานอะไร
มูจริงจังใช่ไหมพี่แนท
อ่าไม่ได้
เคลียร์ข่าวนะเออ
โอเค
อ่ะยินดีด้วยนะ
ได้
ยินดี
คะ
ค่ะ
ด้วย
ครับขอบคุณมาก
ขอบคุณ ถ้าหนูมีลูกสาวหนูก็จะเป็นห่วงลูกเลย แล้วก็เป็นห่วงแฟนอนาคตของลูกด้วย
โอ้
เอา
เขาต้องเจอ
ทำไมทำไมอ่ะพี่แนท
เขาต้องเจอพ่อ
แล้วแนทอยากได้
ต้องต้องต้องผ่านด่านพ่อ
แฟนคือแบบดุ
เอาต้องผ่านด่าน
ก่อนนะ
ดุมาก
พ่อ
ไม่คือเขาก็จะแบบ ไอไม่อยากให้ลูกมีลูกมีแฟนเลยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็โห
เลิศ
strict กับหนูอีก
แล้วแนทอยากได้ลูกชายลูกสาวคะ
นั่นแหละค่ะจริงๆนะได้หมดเลยแจ็คอย่างที่นันดาวพูดอะมันก็มีข้อดีของทั้งสองเพศแต่ทางนี้ทางนั้นยังไงก็ อยากให้เขาเป็นคนดีเพศเพศไหนก็ได้เหมือนกันหมดเลยก็ขอให้เขาแบบ เรียกว่าอะไรนะแบบ
แข็งแรง
ใช่แข็งแรงแล้วก็แบบอย่างที่บอกแหละเป็นเป็นคนดีของสังคมอะไรเงี้ยนะว่าอันนั้นน่ะคือ matter มากกว่าเพศ
ชมชมสามีหน่อยค่ะเปลี่ยนไปเยอะไหมคะ
พอจะเป็นคุณพ่อแล้วเปลี่ยนไปขนาดไหนบ้าง
พ่อแล้วเนี่ย
เฮ้ยเขาดูแลดีนะ
อ่ะเล่าหน่อยเล่าหน่อย
มุดมุดมันเปลี่ยนเหรอ
ว่าไม่ได้อะไรนะ
มุดเปลี่ยนนะ
มุดมุดเขาเปลี่ยนเหรอ
เฮ้ยเขาเขาดูแลดีจริงๆก็ก่อนหน้าเนี่ยแนทจะมี
เออ
Family Trip กับครอบครัวใช่ไหมคะแล้วก็พอดีเขาจะไปขึ้นเขากันก่อน แล้วก็แนทก็เลยบอกเออแม่ก็เลยบอกเออหรือเราจะค่อยบินตามไปไหมเพราะว่า จะได้แบบเหมือนกับไม่ต้องอยู่ในเมืองคนเดียวอะไรเงี้ยเขาก็มาบอกว่าเฮ้ย ที่รักที่รักบินไปคนเดียวไม่ได้นะที่เราจะบินไปอ่ะเขาจะบินไปส่งแล้วก็บินกลับ ซึ่ง
ปกติไหม
ค่ะ ไม่ปกติ
เออ
ปกติไม่ปกติปกปกติตั้งแต่คบกันมา
ไม่ปกติเหรอ อุ๊ย
ไปเลย
ไปรับไปส่งไม่เคยต่างคนต่างไปกันเองเจอกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเออ
คนคนท้องอยู่ใช่ไหม
ท้องแล้วก็เลยก็ไปรับไปส่งป่ะ
อันนี้เขาจะบินไปส่
เลิ
ง
ศ
พอดีมันเป็น Family Trip ของครอบครัวเขาก็เลยบอกว่าไม่ได้ไอบินไปปุ๊บไอก็บินกลับเลยแจ็ค
เราก็ทำด้วย
บ่าวๆเราก็เลยบอกว่าสุดท้ายเราก็เลยคุยกับครอบครัวว่างั้นเราบินไปพร้อมกันละกันแล้วเราไปอยู่ที่นู่นเลยเขาจะได้ไม่ต้องบินไปใช่บินไปบินมา
เตรียมเตรียมรับขวัญลูกยังไงไหมคะ สร้างห้องอะไรใด
ของเต็มห้องเลยตอนนี้
ใช่เยอะ
ของ ของ
ซื้อ
มาก
เยอะมาก
ของเต็มห้องแล้วเหรอพี่
ๆเอา
แน่นเลยเปิดที่แบบของแน่น
ไหนบอกไม่อยากมีลูก
เออนะบอกไม่
ห้องเลย
ไม่อยากมีลูกก็
ไม่เพราะมันมี
ก็
กลับ
เพราะว่ามันมีทั้ง
มีคนเอามาให้เยอะด้วย
ทั้งสปอนเซอร์ทั้งครอบครัวทั้งแบบคนให้ของเยอะมากอะไรเงี้ย
อืม
เต็มห้องเลยตอนเนี้ยยังยังไม่รู้เลยแบบตกใจเลยว่าเฮ้ยเด็กมันต้องใช้ของเยอะอย่างนี้เลยเหรอ
แพงด้วย
คือแบบ
ใช
เออแปลก่มากนี่คือเพิ่งรู้ว่าแบบ ของใช้ของเด็กนี่แพงมากโคตรแพงเลยคือแบบตกใจเลยอะแบบ เออแบบแต่ เอาจริงๆนะผมก็ ก็ยังไม่ คือผมคิดว่ามาถึงจุดเนี้ยเราจะเหมือนเราจะรู้แล้วว่าความความรู้สึกของของการเป็นคุณพ่อมันเป็นยังไงแต่เอาจริงๆตอนนี้ก็ยังยังไม่รู้อะ
ยังไม่รู้สึก
ยังไม่รู้คือคือคือยัง
ยังไม่รู้แบบต้องทำยังไง
ยังคุยกันอยู่สองคนว่าแบบที่รักเราจะเราจะเป็นพ่อแม่ยังไงกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
ยังไม่ได้วางแผนเลย
คือไม่แผนมีหมด
เออ
ไอ้ทุกอย่างอะเรารู้หมดทุกอย่างแต่ว่าไอ้ความรู้สึกของตัวเราที่จะเป็นพ่อคนอะมันเหมือนยังไม่ตกผลึกอะ
เออ
ก็ยังนึกไม่ออกคือคือเรื่องดูแลเรื่องการเลี้ยงดูอะไรเงี้ยไม่ไม่ห่วงเลย
อืม
ไอ้ศักยภาพตรงนี้เราเราเชื่อว่าทั้งทั้งนัดกับผมนี่คือเหลือเฟือแล้วก็มีครอบครัวใหญ่ทุกคนพร้อมที่จะช่วยช่วยดูแลอยู่แล้วแต่ไอ้ความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยู่ดีๆเราจะเป็นพ่อเนี่ยมันแบบคือพอเราไม่เคยคิดมาในชีวิตเลยไงมันก็เลยแบบพอยิ่งใกล้ผมก็รอให้วันนั้นมันเกิดขึ้นอาจจะต้องแบบเห็นตัวเขาหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เห็นปุ๊บคิดว่าน้ำตาจะไหลไหม
เข้าห้องคลอดได้ไหมคะ
อ๋อผมผมน้ำตาแตกอยู่แล้วผมเป็นผมเป็นคน
โอ้
หรือว่าแต่แต่รู้แล้วว่ามัน
ผมเป็นคนผม
เขาเป็นคน sensitive
มีลูก
ผมเป็นคนแบบดูหนังร้องไห้แบบร้องไห้แบบ
เออ
ลุกไหม
ต่อมน้ำตา
ลุกพี่ก้อย
เข้าห้องคลอดได้ไหมคะคิดว่ามี plan ไหมคะภาพนั้น
เออเข้าห้องคลอด
ก็ก็รู้สึกว่าต้อง
เข้า เข้ารายการ
ถ่ายรูปกับลูก
แต่แต่แต่เขาให้แบบ
เขาให้
เขาให้พ่อเข้า
เขาให้พ่อเข้า
ทำใจแล้วพ่อทำใจแล้ว
ใช่
เขาให้พ่อเข้า
พ่อเพิ่งรู้
คุณสามีต้องเข้าค่ะ
ไม่ ไม่มันมันมันจะน่ากลัวป่ะ
ไม่น่ากลัวเขามองนั้นไม่
ไม่ได้
ก็ไม่ต้องมองสิ
น่ากลัว
คือเราอยู่ตรงนั้นเลยเหรออยู่ตรงเขาให้
แล้วแต่
อ๋อ
แล้ว
ลูก
ใช่
แต่เลยอยากเก็บอยาก
โอเคโอเค
เพราะเผื่อแบบเก็บ moment เนี่ยพี่
หมายถึงว่าส่วนใหญ่เขาจะอยู่บนหัวไงอยู่ก็ไม่ต้องมอง
เออ
อ๋อโอเค
อ๋อเห็นหมดเลย
ใช่แล้วแต่
เลือกเอาว่าจะอยู่ทิศบนทิศล่าง
จะอยู่อะไรอย่างงี้
อ่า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 โอเคโอเค
จะอยู่ข้างๆอะไรอย่าง
เออจะอยู่ข้างๆ
เฮ้ย
เก็บ moment ไป
หรือจะ
ต้องไปด้วยกันสิ
ไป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 
โอ้ย
เหมือนเหมือนพ่อเพิ่งรู้ว่าต้อง
เหมือน
เคยรู้ไหมคะว่าแบบมีคิด
รู้
มันมีอะไรแปลกๆหลายอย่างที่เราแบบเอาจริงๆคือเราเรารู้ว่าต้องทำอะไรแต่ว่าไอ้ความรู้สึกที่ที่เราพูดถึงมันยังมันอาจจะยังไม่ได้ย่อยมั้งเลยมันก็ยังแบบพอถามมาผมก็ยังมีแบบ
เออ
จริงเหรอ
ความงงๆอยู่นิดๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบจับท้องแล้วแบบบางทีเขาเตะหรือเขาดิ้นหรืออะไรเงี้ยก็ได้แบบเฮ้ย
นั่นแหละลูกเรา
มีมีอะไรอยู่ในท้อง
ไม่แต่แต่แต่ baby อะตอบสนองกับเขาเยอะก็คือเวลา
ก็
เขาอ่านนิทานให้ฟังแล้วพอตั้งแต่เขาเริ่มอ่านมาเนี่ยเป็นอาทิตย์อะหรือคุยด้วยบ่อยๆอะไรเงี้ยพอทุกครั้งที่เขาได้ยินเสียงพ่อเขาจะติด
อืมอืม
แต่พอพ่อจับปุ๊บก็จะหยุด
เออ
เออแปลกเนาะเคยเคยเห็นพวกมีมมาที่แบบพอลูกดิ้นอ่ะ
<laughs> อะไร
เออ
ค่ะ
แล้วแบบพอแบบแม่แบบพ่อลูกลูกดิ้นแล้วแต่พ่อมาถึงแล้วแบบมัน
ผมพ่อจะ หยุดเลย
นิ่งเลยเป็นอย่างนั้นอ่ะ